มาดิมาดิปากซอย มาดิมาดิปากซอย ตั้งด่านอยู่ปากซอย มาดิ
โอเคแกงบ้า น่ะโอเค5 4 3 2แกงบ้า สวัสดีครับวันนี้
ครับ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 
เฮ้ยเอ็กโคเหรอ
เอโคเลยเอโคเลยเอโคเลยเอาเลยเอาเลยครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับรายการ
การ
แกงบ้ากล้าเล่น
เล่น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 
น่ โอเค
อ่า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 
น่าจะไม่ไอ้
ไปไม่แล้วเย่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 
พอแล้ว ครับ แล้วก็คลิปนี้นะฮะคลิปนี้เราจะมาเล่น
เล่นเล่นเล่น
ยังเลยนะยังเนี้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคพอแล้วนะ
แล้วจ้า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 
โอ้ยกูตกจนเจ็บมือแล้วเนี่ยวันนี้
โอ้เดี๋ยวว่าพี่เจ็บมือผมก็เจ็บหัวเหมือนกันผมก็เจ็บหัวเหมือนกัน
นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นตาดีได้ตาร้ายซวยนะครับ
สวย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 
จะตก
ใจเย็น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 
แล้วถอดเครื่องแบบต่อยไหม
นี่ถอดได้หลุดเฟรมแล้วกูเนี่ย
ตลกตบขอบ
ไม่ดังละไม่ดังละ
ตลกตบขอบโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกติกากันเลย
กติกาจับฉลากหาคู่เพื่อเล่นเกม เมื่อจับฉลากเรียบร้อย จะเริ่มเกมทั้งหมด 7 เกม ในกล่องปริศนาจะมีทั้งดีและไม่ดี และขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ
โอเคมาเดี๋ยวเราจับฉลากเลยก่อนไอเตอร์ก่อนเลย ให้ก่อนเลย
จับเลย
จับเลยว่าคู่ใครกูให้จับชื่อก่อนเลยคู่แรกชื่อใครครับ
ปีเตอร์
โจ๊กหมู
โจ๊กหมู
โจ๊กหมูไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กครับคู่แรกครับคู่แรกครับคู่แรกคู่แรก
กระโจ๊กหมูเหรอ
เอาเลยคนที่สองคนที่สองใครคนที่สองใครคนที่สองใครมาเลย
อ๋อเรื่อยๆเหรอ
เออ
โอ้ยผมก่อนเลยเหรอเนี่ย ออฟแอป
โอ้ย
เอาตะไคร้เอาตะไคร้
เอากับไอ้โจ๊กไงเอากับไอ้โจ๊กไงเอาไอ้โจ๊กไง
พี่โจ๊ก
คู่สองคู่สองคู่สอง
สองว่ะ
คู่สองคู่สอง
ปีเตอร์ ใครปีเตอร์วะ
ไอเตอร์ไงไอเตอร์ไอเตอร์เบอร์เกอร์ไง
ปีเตอร์ ใคร
แต่ใครอะ
เตอร์กับบอล
ที่เหลือก็ไม่ต้องจับแล้วเพราะเป็นบอสกับแม็ก บอสกับแม็ก
เดี๋ยวเราไปดู insert กันเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปดู insert กัน โอเคครับสำหรับคู่แรกคู่แรกจะเป็น โค้กกับน้ำปลา หันมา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  เอาครับ
แม่เอากระโจกครับ
เอาจะจับเลือกกันยังไงดีวะว่าใครจะเลือกก่อนไปถูกไหมไปถูกไหมเอาดวงไหมดวงดวงต้องโดนอย่างนี้จังหวะนี้ต้องดวง
จะดวงหรือว่าจะเอาแบบที่คุยกันเลย
อ่ะเอาด้านหน้าดีกว่าด้านหน้าตัวเองด้านหน้าของตัวเอง
โอเคโอเค
แล้วมึงจะแลกไหม
แรกว่ามั่นใจใช่ไหม
มั่นใจไหม
แรกเปล่า
เฮ้ย มั่นใจไหมเพื่อน
มั่นใจด้านหน้า
นี่
มั่นใจนะเดี๋ยวก่อนถุงดำ
เออเตรียมเลย
เดี๋ยวกูเอาไว้ด้วยตรงนี้ก่อนนะ
เอาเตอร์กับแม็กจับเลยครับ
ถุงดำ
จับแล้ว
ดำ
จับแล้วดึงเลยนะ
เอานะ เอานะจับเฮ้ยเดี๋ยวกูทำให้ไปนะเอาแล้วนะ5 4 3 2เปิดกิน
บึ้ก ไอ้โอ้โห โดนแรงครับ
กินตัวแรงอยู่กินตัวแรงจัดโอ้โห เอาแล้วกินตัวแรงจัง
มึงหันซ้ายได้ มึงหันซ้ายได้สัตว์
ไม่ไหวแล้ว
คือมึงโดนมึงต้องเอากูไปด้วย ไม่ไหว
มา รอบสองนะครับสำหรับคู่เดิม มันจะมีน้ำเกลือ น้ำผสมเกลือกับน้ำเปล่า หันมาสองคนผมกินตัวมึงแรงวะ กินตัวมึงแรงจัดเลยอ่ะ อันนี้พิเศษ เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลย
แยกไม่ออก
กูว่ายังไงก็ไม่รู้
เปิดเลย
แยกไม่ออก
เปิดเลยห้ามดมห้ามดมห้ามอะไรเลย
ยังไงเรา เป่ายิงฉุบ
ฟังฉุบ
เลือกก่อน
ยังไงมึงก็ทำกูแล้ววันเนี้ย ให้มันเป็นความยุติธรรมบ้างเถอะ
กูก็ไม่โดน
1 2 3
1 1 2 3
อ่ะ
ว่าไง
ซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดี
เรื่องไหน กูก็ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ไม่รู้นะมันเหมือนกับชิบหายเลย
เหมือนกันมากเลย
ขวาร้ายซ้ายดี
เออกว่าแล้วใช้ดี เขามีแต่เขาคนอ้วนเขากินตัวเปรี้ยวทำไมกินตัวเค็มจังวะคนอ้วนเขากินตัวเปรี้ยวทำไมกินตัวเค็มจังวะ
หัวซ้ายไป
ฟ้าแรกที่กันแรกที่กันแรกที่กัน
อะไรกัน
อะไรที่กันแรกที่กัน5 4 3 2เริ่ม
บึก อ่ะสองนี้เอา
ลงไหนของใครวะนี่กูก็ไม่รู้ว่าใครด้วย
อร่อยเยอะกว่า
ไว้เอาไปอ่ะ
เฮ้ยน้ำเปล่า
ฮะ
ใครคืออะไรที่ใครคืออะไรที่
โดนน้ำเปล่าไปเพี้ยนเลยโดนน้ำเปล่าไปเพี้ยนเลย
โดนอีกแล้ว
เพี้ยนเลย
อันนี้รออันนี้ต่อไปอันนี้ต่อไปอันนี้ต่อ มาครับรอบนี้ครับรอบนี้โยเกิร์ตกับ ชุบแป้งทอด ทั้งสองคนหันมาเลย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 
ผู้โชคดีจะเป็นใคร
เลือกครับ เลือกครับเลือกครับ
เอาแบบไหนมึงอะ
เอาเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
ป้อนกัน
ป้อนกันแต่เลือกอะถ้าเลือกอะคือถ้าสั่งตัวเองหรือว่าใช้โชคดวง
แล้วมึงจะกินอันไหนมึงจะกินอันไหน
ฝั่งนี้ก็ได้
เอามึงอยากกินฝั่งนี้
เอามากินฝั่งนี้
แล้ว
ได้
แบบคนออฟบอลนี่มัน
5 4 3 2ไป
เรียบร้อย เรียบร้อย
อร่อยละ
อีกแล้ว
เหมือนรู้อะ ใครแดกก็แดก กูไม่แดกใครแดกก็แดก กูไม่แดก
อร่อยไหมแป้งทอดกรอบอ่ะ ไส้มันทอดเลยนะเข้าไปหมดเลยนะ โอเคครับรอบนี้นะรอบนี้เป็นยาเคลือบกระเพาะกับนม หันมาได้เลยครับเอาหันมาแล้วเหรอโอ้โห
เลือกอะไรเลือกอะไรดีจ๊ะ
หันรอเลย เริ่มดีจ้าแต่รอบนี้ต้องหลับตานะหลับตาแล้วบักไปเลยเพราะว่ามันมีความแตกต่างค่อนข้างมาก ค่อนข้างมาก
กี้มึงเลือกกูเลือกบ้าง
เลือกกันเลย
กว่านู้น
แล้วผมก็ต้องเป็นอันนี้
แล้ว ใช่
ได้
สลับที่กันนะครับสลับที่กันสลับที่กันนะสลับที่กัน สลับที่กันหลับตา
นม นม
โอเคหลับตาหลับตาหลับตาเปิดเลยโบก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 เลยบลึบ
รอ
บลืบ
สดชื่น สดชื่น
ไม่ใช่นมหมอไม่ใช่นมหมอ
มึงแดกอยู่ไม่ ลงมัน
ต้องหันมาครับผมหันมาก่อนหันมาก่อนรอบนี้หันมาก่อนจะบอกว่ารอบนี้เรากินไปได้เลยเพราะความแตกต่างมันค่อนข้างน้อยแต่แค่อาหารน้ำจะแข็งกว่าแค่นั้นเอง
ก็กรุบๆเลย
กรุบๆเลยอ่ะเคี้ยวแบบฟันแตกอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเลือกได้เลยเลือกได้เลยซ้ายขวาร้ายซ้ายดีนะเว้ย
ให้เลือกก่อนให้เลือกก่อน
ไปอยู่บ่าวภูมิมึงหายใจ
มันมีอุ่นเข้ามา
หายใจออกมาแม่งเคลือบกระเพาะจัด
เป่ายิงฉุบเลือกไหม
เอาได้
หนึ่งสอง
1 2 3
เลือกครับ
<laughs> โอเคกัน
เขาบอกว่าทางซ้ายนี่อาหารหมา
เอออาหาร
อาหารมา
มึงเชื่อไม่ได้เฮีย
ไม่เป็นไรมึงเลือกแล้วมึงเลือกแล้วลังเลไม่ได้เลือกแล้วเลือกแล้วเลือกแล้วเลือกเลยเลือกเลือกเลย
ไม่มึงอยากแลกไหมล่ะเออบอกเพื่อนอยากแลกเออ
อยากแลกเราถามเพื่อนอ้อนวอนเพื่อนขอแลกให้มาไหม
อยากสู้ดิสู้กันดิเฮีย
กูเอานี่แหละกูจะเอานี่แหละ
ขอแลก
มั่นใจครับ
โอเค 5 4 3 2เปิด
อันนี้แหละ
บก ไม่มองครับไม่มองไม่มองครับไม่มองครับไม่มองครับ
ไม่ต้องกินก็รู้อ่ะตอนนี้ไม่ต้องกินก็รู้อ่ะ
กลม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 
กลมกล่อมจัดกลมกล่อมจัด
ไปเราไปอันสุดท้ายกันครับผม
เดี๋ยว คนทำก็ลืม
ไม่รู้เหมือนกันมั่วเลยเนี่ยตอนเนี้ยไม่รู้เหมือนกันมั่วเลยเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้นะครับผมรอบนี้นะครับจะเป็นอาบน้ำหมากับอาบน้ำคนนะครับรอบนี้แต่ความแตกต่างมัน ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่แต่อยู่ที่กลิ่นหอมใครจะไปรู้อาหาร ของหมาจะหอมกว่าของเราก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมใช่ไหม
เออ อาจจะเปลี่ยนเลยก็ได้
อาจจะเปลี่ยนรสนิยมไปอาบของน้ำหมาก็ได้ไปอาบของน้ำหมาก็ได้ได้ปะล่ะ
เออ
มาสองคนหันหลังมา
น้ำหมาอาจจะหอมก็ได
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้ว
้
พอเปิดปุ๊บ
เปิดปุ๊บลาดตัวเลยลาดตัวเลย
ตาเลย บุ๊บ
ลาดตัวเลย
ลาดหัวเลยอย่างนี้
เออเอาดิเอาสู้นะเอาสู้นะเอา
เอาดิ
สู้ด้วย
เอาดิรอบนี้ค่อยเกลียดมึงเลย
ไอ้เกลียดอะไรเหรอ
เกลียดเลยเหรอ
ให้เกลียดมึงเลย
จะได้จะไป
เอาอะไร
มาสาม
เฮ้ยมึงจะดูข้างอะไร
เฮ้ยเลือกคนนี้
อ้าวแล้วลืมเอาเรื่องอันไหนอันไหน
เออเลือกเลย
เอาอันนี้ดีกว่า
อ่า
เออ
จะไป5 4 3 2ยก
ฮึบลาด วันนี้ไม่รู้ วันนี้ไม่รู้
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมเดี๋ยวผมบอกให้อันเนี้ยของหมาเนี่ย เฮ้ยแต่มันหอมจริงเว้ยมันหอมเว้ย
เอ้ยอันนี้มันหอมหอมของคนอีกเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันหอมของเลย
ตาตาตา ตา
โอเคครับรอบนี้จะเป็น
ตาของ
ตาของ ปีเตอร์
เตอร์แล้วก็ไอบอลนะครับผม
ใช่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 โอเคทั้งสองคนหันหลังเลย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 
ไปไวเลยเพื่อนเอามาเลยจะยิงอะไรมาเลย หันหลังมา
หันหลังมา
หันหน้ามาสิหันหลัง
หันหน้ามาหันหน้ามาไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวก็ไม่ดังหรอกเดี๋ยวก็ไม่ดังหรอก
เดี๋ยวก็ไม่ดังหรอก
เดี๋ยวก็ไม่ดังหรอกโอเคครับรอบนี้จะเป็นน้ำโค้กกับน้ำปลา เหมือนรอบแรกเลย เลือกเลยเลือกเลยว่าเลือกเลย
ไอเตอร์หันขวา
เตอร์ขวาบอลซ้ายไหม
เปลี่ยนใจไหมเปลี่ยนใจไหม
เปลี่ยนใจเปล่า
อย่าดังแล้วคนเดียว
เปลี่ยนใจไหมครับหรือว่ามั่นใจ เตอร์เลือกก่อนดูให้มึงเลือกก่อนเลยเพื่อนเอาจริงไงครับ
อ่ะ ชุบเลยชุบไปอะไรเงี้ย
ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบแล้ว
ให้เลือกเลยเหรอ
แล้วรอบแรกเดี๋ยวให้เตอร์เลือกก่อนเลยเอาไหนครับ
เอาอะไรเดี๋ยว เอาขวา
ขวาซ้ายซ้าย ไอ้ดกไปนะ เอามาทุกคนครับ
เอาเปิดปุ๊บดกเลยนะครับอย่าลืมนะ
มา
คนคนละข้าง
ไอ้เขาไม่ได้กันแล้ว
ทำไมมีกลิ่นน้ำปลาวะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
กินตัวกู
มา ดกนะดกนะหนึ่งสองสาม
บึก
ชื่นใจ ชื่นใจ
น้ำเกลือกับน้ำเปล่าเลือกเลย
เลือกเลย
เลือกเลยเอา
ไม่เหมือน
เลือกเลยไอ้เหี้ยไง
ดูได้ตาเปล่ามองไม่เห็นนะครับ
ตรงๆเลยอ่ะ
ไม่รู้
จบจบมา
อ้าว
เอาชนชน
หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย
ซ้ำรอยไปเหี้ยเลือกเองเจ็บเองครับ
เองเจ็บเองครับเองเจ็บเองครับ
เอาตรงๆเลยตรงๆเลย
รอบนี้ครับ โยเกิร์ตกับแป้งทอดกรอบ หันหน้ามา เลือกเลยเลือกเลย
สลับกันตักดีกว่า กูตักฝั่งนี้ให้มึง
ว่า
นะสลับกันนะ
ประวัติมันจะซ้ำรอยเอานะ
ไม่กลัวกูไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ยมาเลิก โอ้โห
ไอ้เหี้ยเหมือนรู้เลยอะ อีกว่าอันนี้ชีสแม่ง
อร่อย
เหลือน้อย และรอบนี้ครับ ยาเคลือบกระเพาะ กับนมจืด หันหน้ามา
รอบนี้กูเป่าดีกว่าไอ้
เลือกเลยเลือกเลยเลย
มา เอ้ย
ฝั่งไอเตอร์ของดี
นี่ไง
ฝั่งไอเตอร์ของดี
หรือว่าจะซ้ำรอยหรือเปล่า
เชื่อเปล่าเชื่อเปล่า
มึงเชื่อกูได้เปล่าเอามึงคิด ไม่รู้นะ
เอามาเอามาหลับตาเพราะมันมีแบบความแตกต่างกันเยอะมากด้วยสีด้วยอะไร
เอาตา
5 4 3 2เลือก
หนึ่งสามปึ๊บดีจริง อย่า
ดีนะของดีของดีของดี
เอ้ยเป็นยาเว้ย
ได้เลยจริงๆจริงๆยาเคลือบกระเพาะมันกินได้นะครับแต่ว่า ให้สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะดีกว่าโอเคครับ
กูไม่กิน แดกก็แดกกูไม่กิน แดกก็แดก
รอบนี้ อาหารหมา อาหารคน หันหน้ามา เลือกเลยครับเลือกเลยเลือกเลย
ฝั่งไอ้แม็กก็ของจริง
เปล่าเชื่อว่าบอล กูว่านี้
ไม่เชื่อ
ของจริงของจริง
อ่ะ
เลือกก่อนเลย
เลือกก่อนเลยตามใจเรา
เชื่อกันว่าอันนี้ดีเพื่อน
กูชอบฝั่งขวา มันไม่ดี
อ่า
ฝั่งขวามันไม่ดี
มึงไม่เชื่อกูมึงไม่เชื่อกู
คือเลยนะคือแบบว่องไวเลยนะ
ไม่มองนะ
หลับตาหลับตา
หลับตาเนี่ย
ฝั่งขวาไม่ดีกูเชื่ออย่างนี้กูชอบฝั่งที่ไม่ดี
มึงยึดมันไว้
เลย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 เอาเอาเอา
มึง
ฝั่งขวาไม่ดี
มึงไม่
ชอบฝั่งขวาไม่ดี
เอ้ยไม่เชื่อกูไงประเด็นนะ
โอ้อร่อยจัด
อร่อยจัดอร่อยจัด
หมดเลยเหรอเนี่ย
สำหรับรอบนี้ครับ น้ำยาอาบน้ำคนกับน้ำยาอาบน้ำหมา หันมา เอาละเอาละเลือกได้เลยครับ
เดี๋ยว จะบอกว่าใครอาบน้ำยา อาบน้ำหมาเนี่ยเป็นหมานะวันนี้ต้องเห่านะโอเคไหม
แล้วใครเห่าเมื่อกี้
ไอ้โจ๊กเห่า ไอ้โจ๊กเห่า
ไอ้โจ๊กเห่าไม่ใช่มึงเห่าใช่ไหม
ไม่ใช่เห่าครับผมเป็นคนครับ
ผมโดนไปแล้วครับ
โดนปุ๊บป๊อกป๊อกเลยนะ
เอาความเชื่อเดิมให้ขวัญใจดี
เอาเหมือนเดิมเลยนะ เอาก็เหมือนเดิมเลยเจ๊แต่ เอาเลยนะ
เอานะ
อย่างนี้เหรอลงหัวเลยเหรอ
ลงหัวเลย5 4 3ไป
โอ้เรียบร้อยกูอะเหี้ย
ถอยเตอร์ ไปอ่ะ
ใครโดนปะ ใครโดนปะ
ไอ้ผมมึงบอกเนี่ยเหรอ
สำหรับตานี้นะครับเป็นของ บอสซ่า กับแมคโคร มาดวลกันแบบ 1-1 ก็ เป็นรอบของน้ำปลากับน้ำโค้กนะครับ หันมาเลยมาเลือกกันเลยชอบอันไหนเอาอันนั้นเลยนะ
ทางตรงทางตรงมา
หนึ่ง
หนึ่ง
นัดยัง
ไม่นัด
โอเคมา
หนึ่ง
สองสาม
เอ๊ะเปลี่ยนเป็นแชมพูแล้วได้ไหมเอ๊ะเปลี่ยนเป็นแชมพูแล้วได้ไหม ว่าไม่ได้แล้วป่ะอย่างเงี้ย
น้ำเลย
น้ำเลย
เรียบร้อย
ร้อยกูเหมือนมึงเลย
เหมือนพี่บอสสำลักน้ำปลาด้วยเลยพี่บอสสำลักน้ำปลาด้วยเลย
เออเหี้ยแม่งขึ้นจมูกเลยตอนนี้
ฝากทุกคน #save คนอ้วนด้วยนะครับ
เออโดนหมดเลยนะไอ้เหี้ย
สำหรับรอบนี้ รอบที่สอง เป็นน้ำเกลือน้ำผสมเกลือครับกับน้ำเปล่า อ่ะหันมาได้เลยครับผม
ให้พี่เลือกก่อน
เลือกเลยเปิดให้เลือกแต่เหมือนเดิมธรรมเนียมเดิมประเพณีเดิม
กูเอาเนี่ย
อ๋อเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยมึง โกงแล้ว
ไม่โกงหรอกเฮียก็ไม่เห็นอยู่ดีเอานะอะไรนะ
หนึ่งสองสามเฮ้ย
โดนเลย ซ้ำรอยซ้ำรอย
ไอ้เหี้ยนี่ใครโดนเนี่ย
เปลี่ยนเป็น #save แมคโคร
ไม่ต้องมีก็เอาแล้วไอ้เหี้ย
สำหรับรอบที่3โยเกิร์ตกับ แป้งทอดกรอบครับผม
ครับ
ดูกันว่าใครจะโดน หันมาเลยครับ
จะกินเองจะให้ป้อนกินเอง
กินเอง
ป้อนก่อนฮะ
โอ้ยมึงถามเขาตลอดมึงตอบเองตลอด เดี๋ยว
กูไม่กล้าให้ใครป้อนกูแล้วตอนเนี้ย
อันนี้กูเอาอันนี้มึงป้อนกูอันนี้
ป้อน
มึงป้อนกูเอาอันนี้ป้อนกู
โอเค
กูอันนี้ป้อนมึง
หลับตาละ
หลับตาทำเหี้ยอะไรเรา
จะเห็นไหมล่ะ
แม่เห็นนะกูกลัว เอาตาไหมกลัว
หลับตาหลับตา ขอร้องละขอร้องกูขอร้องละ
เปิดนะเดี๋ยวจับให้
เดี๋ยวดิ มึงฟัง
ไป
เดี๋ยว
โดน
อันนี้ฮะ
เดี๋ยว
ขอว่า ขอว่า
เดี๋ยว ของกูมันอร่อย
ไปเพื่อนทำไมเนี่ย ไอ้โตนะ
อันนี้อะไร
อันนี้แม่งสำหรับคุณไม่ได้เลยอ่ะ3 2 1
ไม่หมดเลย
เดี๋ยวดิหันไปก่อน
ต้องหาโมงหนึ่งทำไมล่ะ
เลือกเลยก็ได้เลือกเลย
เมื่อกี้ใครเรียก
นมกับ
กูเลือกก่อน
น้ำยาเคลือบกระเพาะ
หลับตาใช่ไหมเนี่ย
หลับตาหลับตาไม่หลับตาก็ได้เลือก
เอาอันนี้
อันนี้นะ
กูเลือกให้มึงดีกว่า
กูนี่กูนี่แค่มึง
ได้
มึงเลยอ่ะ
เดี๋ยวหลับตาให้ไหมหลับตาแล้วคืบเลยนะ
สลับสลับสลับ
นี่
3 2 1
มึงพอใจยัง พอใจมึงยัง
ทำไมปากตัว
อุดไม่อยู่ อุดไม่อยู่ สดชื่นอ่ะสดชื่น
ไส้เย็นนะครับไส้เย็น
อะไร
นี่เลยกินในตัวด้วย
กินเสร็จปุ๊บนักดับเพลิงลงไปเลย
เอาเรื่องเนี่ย
เอานะรอบนี้อาหารหมากับซีเรียล
ครับผม
ซีเคร็ตวันนี้สุดๆแล้ว อ่ะ3 2 1หันมาเชิญเลือกได้เลย
นี่ผมจะละพี่
คุณจะเลือกอะไรตอนนี้อ่ะใกล้ๆตัวเลยอ่ะงี้อ่ะ
ประมาณนี้แต่พี่จะแลกไหม
ไม่แลก
คิดดี
ไม่แลก
แน่ใจ
คิดดี
เปล่า
คิดดี
นะ
พี่บอสแน่ใจเปล่าแน่
ใจ
ไม่แลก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 
คิดดี
ไม่แลก
เลือกก่อน
เหม็นอีก
แรกแรกแรกไม่แรก
ไม่แลก
มาให้กระชุบแต่ผมชาผมแรก แพ้ผมเลย
มาพร้อมนะ
หลับตา
3 2 1
เฮ้ย
อูมามิ
ชิวนะไอ้เหี้ย
ปล่อยไว้ด้วย
เก็บเลยครับ รอบสุดท้ายครับผม น้ำยา อาบน้ำสุนัขกับน้ำยาอาบน้ำคน ตามแล้วตามดวงนะลาดหัว ไม่มีปราณี
ดูซิว่าใครจะได้
ถ้าใครได้อาบน้ำหมาต้องเห่า
เห่าหอนด้วย
บล็อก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 
อะไรก็อ่ะ
เอาเหมือนซันนี่ร้องโอ๊ยอย่างเงี้ย
มึงก่อนเลยมึงก่อนเลยเว้ยมึงก่อน
ผมเชื่อในตรงข้างหน้าคุณ
โอเคครับ โอ้ยอีโอ้ยอี ที อ่ะเอาละอ่ะ
3 2 1ปึ๊บ
โอ้ยเหลือละคน
หมาหน้าอ่านคนฟองเยอะก็เหรอ
ลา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 โอ้ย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  สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เหมือนกันครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ครับ